ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
เอ้ามาแล้วเหรอคะ พี่แคนถอดแว่นก่อนหนูต้องเปิดรายการ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงนี้คุณอเล็กซ์และคุณจ้อเนี่ยหนีค่ะไปไหนก็ไม่รู้หายสลายวันหน้าที่การปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้เนี่ย ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ชายก็ต้องตกมาอยู่กับผู้หญิงสวยๆอย่างเราซึ่งถามว่าแค่ชุดก็ผิดแล้ว แต่เรามีความรู้เรื่องดินแหละแหม่มจะมาบอกว่า ดินเนี่ยค่ะดำๆแบบนี้เนี่ยคืออะไรและมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง ถ้าอยากรู้นะคะช่วงหน้ามาดูกันแต่ว่าช่วงนี้ขอปลูกต้นไม้ต่อก่อนเพราะว่า มือเปื้อนแล้วก็ทำให้เสร็จเนาะ
Did you know?
ดินถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างหนึ่งที่อำนวยประโยชน์ให้แก่สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์และพืชต่างก็ต้องพึ่งพาดินในการยังชีพกันทั้งนั้นค่ะดินเกิดจากการผสมกันของวัตถุต่างๆตามธรรมชาติซึ่งเกิดจากการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆรวมถึงการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ลักษณะของดินเช่นสีความละเอียดหรือเนื้อดินก็จะต่างกันไปในแต่ละที่ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศสภาพพื้นที่และระยะเวลาในการพัฒนาจนเป็นดินค่ะส่วนองค์ประกอบหลักๆของดินก็มีด้วยกัน4อย่างนะคะ อย่างแรกซึ่งเรียกได้ว่าเป็นส่วนประกอบหลักประมาณ 45% เลยก็คือแร่ธาตุหรือสารอนินทรีย์คือส่วนที่เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ต่างๆทางกายภาพและชีวเคมี องค์ประกอบที่2คือน้ำแม้ว่าดินที่เราเห็นดูเหมือนจะมีน้ำอยู่ไม่มากแต่จริงๆแล้วมันกลับมีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณเศษ1/4ซึ่งก็จะแทรกตัวอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินและบางครั้งเราก็เรียกน้ำที่อยู่ในดินว่าสารละลายดินเนื่องจากมันมีสารละลายของเกลือและธาตุอาหารซึ่งพืชจะดูดไปใช้ในการเจริญเติบโต นอกจากน้ำแล้วสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คืออากาศค่ะซึ่งมันจะอยู่ในช่องว่างของดินแต่ในดินจะมีปริมาณของก๊าซออกซิเจนน้อยกว่าในชั้นบรรยากาศ ดินที่โปร่งและมีรูพรุนมากก็จะมีอากาศมากกว่าดินที่อัดแน่น และทราบหรือไม่คะว่าแมลงหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้โครงสร้างดินดีขึ้นเพราะการที่มันชอนชัยหรือขุดหลุมลึกลงไปนั้นจะช่วยทำให้ดินร่วนซุยมีการระบายน้ำและอากาศดีขึ้น และองค์ประกอบที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือสารอินทรีย์ซึ่งก็ได้แก่สิ่งที่มีชีวิตที่เน่าเปื่อยผุพังหรือเกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์กลายเป็นแหล่งพลังงานให้แก่จุลินทรีย์ในดินสุดท้ายก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสารอาหารให้พืชได้ใช้ในการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะให้เก๋เนี่ยต้องมาปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้กรุงเทพเนี่ยสู่เมืองคาร์บอนต่ำและนอกจากปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมปล่อยค่ะ ปล่อยขยะหรือว่าของเสียให้เป็นระบบระเบียบ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดถ้าไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำเพราะว่ากรุงเทพจะได้น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วร้อนด้วยข้างนอก เดี๋ยวขอเข้าไปในห้องแอร์ก่อนดีกว่า ติดตามกันได้นะคะ Facebook YouTube อีเมลมีจดหมายมา แล้วก็ตี 5:45 ถึงตี 5:50 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 3 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่